ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Most Exclusive รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยแบบเจาะลึกกับบุคคลในวงการวิทยาศาสตร์ กับประเด็นฮอตประเด็นร้อนในสังคม ทุกเรื่องราวที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวข้อง เราไม่พลาดที่จะพาท่านผู้ชมเข้าไปคลุกวงในอย่างใกล้ชิด ในช่วงเดือนที่ผ่านมาคงไม่มีข่าวไหนฮอตฮิตไปกว่าเหตุอุกกาบาตระเบิดเหนือเมืองเชลยาบินส์และเทือกเขาอูรานของรัสเซียเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผลคือมีประชาชนกว่า หนึ่งพัน คนได้รับบาดเจ็บ และสิ่งปลูกสร้างนับพันอาคารเสียหาย หินอวกาศขนาด สี่สิบเจ็ด เมตร และหนักกว่า หนึ่งหมื่น ตัน เกิดระเบิดกลางอากาศ ขนาดพุ่งเข้ามาด้วยความเร็ว หกหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประเด็นนี้คุณอนุโรไทยศิรบุตรจะพาไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์บุญรักษาสุนทรธรรม ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน กันแบบ Exclusive ติดตามชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Most Exclusive กับดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรค่ะ เหตุการณ์ที่อุกาบาตพุ่งเข้าชนโลกบริเวณประเทศรัสเซียได้สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือน รวมไปถึงสร้างความเสียหายทำให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บกว่า หนึ่งพัน คน เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ชาวโลกตระหนักนะคะว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ และหากเกิดขึ้นจะสร้างความเสียหายมากมายขนาดไหน โดยเฉพาะในประเทศไทยโอกาสมีหรือไม่ ทั้งหมดเราจะคลายข้อข้องใจกับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน รองศาสตราจารย์บุญรักษาสุนทรธรรมค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นคงจะให้ผอ.ได้อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รัสเซียครั้งล่าสุดที่ผ่านมา แล้วก็มีความเสียหายทั้งบ้านเรือน แล้วก็ประชาชนได้รับบาดเจ็บเกิดขึ้นค่ะ
ครับ <coughs> เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเกิดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะฮะที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเวลาสักเป็นช่วงเช้านะฮะประมาณสักก่อน เก้าโมงครึ่งของเวลาที่รัสเซียนะฮะ
อืม ค่ะ
ที่เมืองเชลิบินส์เนี่ยปรากฏว่ามันมีการระเบิดบนท้องฟ้านะฮะนะฮะแล้วก็เป็น ลำควันพุ่งออกมาเลยนะครับแล้วก็การระเบิดนั้นเนี่ยทำให้เกิดคลื่นนะครับที่มากระทบกับบ้านเรือนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้กระจกแตกอาจจะทำให้หลังคาถล่มหรืออะไรบ้างนะฮะก็ทำให้คนเนี่ยได้รับบาดเจ็บอันนั้นเนี่ยตอนแรกทุกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะไอ้ที่มันระเบิดบนท้องฟ้าเนี่ยมันคืออะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา
ซึ่ง ตอนแรกก็อาจจะนึกว่าเป็นขีปนาวุธบ้างนะฮะหรือเป็นไปได้ก็คือก้อนอุกกาบาตมันตกนะฮะเขาก็พยายามที่จะพิสูจน์มาในที่สุดเนี่ย
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ของรัสเซียเนี่ยนะฮะเขาก็ไปตรงบริเวณที่เกิดเหตุนั้นนะฮะแล้วก็ไปดูปรากฏว่ามันเป็นก้อนอุกกาบาต นะครับก้อนอุกกาบาตที่มีลักษณะเป็นหินนะฮะแต่เป็นหินที่ไม่มีในโลกของเรา
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็น วัตถุลักษณะสีดำก้อนไม่ใหญ่มากกันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เอามาวิเคราะห์ปรากฏว่าอันนี้เป็นก้อนอุกกาบาตจริงไม่ใช่เป็นขีปนาวุธแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อื ม
ในวันที่สิบห้ากุมภาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็เป็นการตกเข้ามาของอุกกาบาต
ค่ะ
ตอนนี้คำถามก็คือว่าอุกกาบาตเนี่ยมันคืออะไร
อามันคืออะไรมันมีกี่ประเภทยังไงคนไม่รู้จักค่ะ
นะครับมันคืออะไรนะฮะ อุกกาบาตนี่ก็เป็นวัตถุที่มาจากนอกโลกนะฮะหรือที่เขาเรียกว่าสะเก็ดดาวนะฮะคือใน อวกาศเนี่ยนะฮะในระบบสุริยะของเราเนี่ยนะฮะนอกจากดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวเคราะห์ทั้งแปดดวงเนี่ยยังมีวัตถุขนาดเล็กอีกเยอะแยะมากเลยนะฮะโดยเฉพาะวัตถุที่เรียกว่าดาวเคราะห์น้อยนะครับหรือดาวหาง
ค่ะ
นะครับดาวเคราะห์น้อยเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสโอ้มีจำนวนเยอะมากเลย
ค่ะ
และมีจำนวนเยอะที่มันมาเพ่นพ่านใกล้ๆดวงอาทิตย์แล้วก็ใกล้ๆโลกของเรานะฮะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นก้อนดาวเคราะห์น้อยก็เราก็คงได้ข่าวนะเมื่อ คืนหลังจากที่มีการ ระเบิดของอุกกาบาตเนี่ยเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนหลังเที่ยงคืนประมาณ วันที่สิบหกเช้าเลยนะประมาณตีสองยี่สิบหกนาทีเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเรากำลังเฝ้าดู นะฮะดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่งชื่อว่า สองพันสิบสอง ดี เอ สิบสี่ นะฮะ
อืม
มันพุ่งเฉียดโลกที่ระยะห่างจากโลกเราประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นถือว่า
ซึ่งมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเหรอคะ
ไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะวันนั้นเนี่ยทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะฮะ กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยตอนนั้นเราก็ใช้กล้องดูดาวซึ่งเราเพิ่งเพิ่งเปิดใหม่เลยนะฮะหอดูดาวแห่งชาติที่ดอยอินทนนท์นะครับ
อ๋อเหรอคะ อา
เออส่องดูดาวเคราะห์น้อยดวงนี้นะครับแล้วก็ถ่ายภาพนะฮะเราก็เห็นภาพดาวเคราะห์น้อยเนี่ยเฉียดโลกไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณที่อยู่รอบๆโลกของเราเนี่ยนะฮะมีพวกดาวเคราะห์น้อยดาวหางเยอะเลยอย่างปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะมีดาวหางใหญ่ๆนะฮะมาสองดวงด้วยกัน
ค่ะ
เดือนมีนาคมเนี่ยประมาณวันที่ ห้าถึงสิบ มีนาคมนี้ก็จะมีดาวหางดวงหนึ่งชื่อว่าแพนสตาร์
ค่ะ แพนสตาร์
เข้ามาใกล้ๆดวงอาทิตย์เข้ามาใกล้ๆโลกของเรานะแต่ก็ไม่ใกล้มากนักนะฮะแล้วก็ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะฮะก็จะมีดาวหางอีกดวงหนึ่งเข้าใจว่าน่าดูมากเลยช่วงปลายปีคงมีการแถลงข่าวมีการให้ข่าวนะฮะเพราะว่าจะเป็นดาวหาง
ค่ะ พฤศจิกายนของปีนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ของปีนี้เลยฮะยี่สิบแปดพฤศจิกายนก็เป็นดาวหางดวงหนึ่งชื่อว่าไอซอน
ไอซอน
นะฮะเพราะฉะนั้นภาพที่อยากให้เห็นตอนนี้ก็คือว่าโลกของเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
บริเวณรอบๆโลกของเรานี่ก็มีบรรยากาศห่อหุ้มอยู่นะ
อืม
โลกเรามีสนามแม่เหล็กห่อหุ้มอยู่ด้วยอันนี้เป็นเกราะป้องกันโลกของเรานะฮะ
ค่ะ อ๋อ
เอ่อบรรยากาศที่ห่อหุ้มเนี่ยเอ่อมีความหนาประมาณสักร้อยกิโลเมตรได้
อืม
นะที่ห่อหุ้มโลกของเราอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะครับตอนนี้ไอ้เศษเอ่อเวลาดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อยผ่านมาเนี่ยมันจะทิ้งเศษเอาไว้ เศษนี้จะอยู่เต็มไปเลยลอยอยู่ในอวกาศใช่ใช่
เหมือนเป็นฝุ่นเป็นฝุ่นเวลาเราขับรถแล้วจะมีฝุ่นเกิดขึ้นแบบนั้นใช่ไหมคะ
ฮะฮะแต่ฝุ่นเนี่ยมีขนาดตั้งแต่ เม็ดทรายนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงขนาดเป็นสิบ สิบเมตรเลยนะฮะขนาดใหญ่เลยนะฮะ
อ๋อใหญ่มากค่ะ
สิบเมตรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
วัตถุเหล่านี้มันก็ลอยอยู่ในอวกาศ
ค่ะ
นะถ้ามันเกิดเคลื่อนที่เข้ามาใกล้โลกของเรา
ใกล้ค่ะ
มันก็ตกเข้ามาในบรรยากาศของโลกของเรานะเนื่องจากโลกเราเนี่ยมีแรงโน้มถ่วงนะครับ
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเศษเล็กเศษน้อยหรือเอ่อก้อนใหญ่นะฮะมันก็ตกเข้ามาในบรรยากาศของโลกเชื่อไหมฮะ
สนามแม่เหล็กไม่สามารถที่จะป้องกันได้เหรอคะอาจารย์
ป้องกันไม่ได้เพราะว่าอันนี้เป็นก้อนเอ่อก้อนอุกาบาตเนี่ยนะฮะก้อนก้อนอุกาบาตเนี่ยมันจะมีอยู่สามแบบด้วยกัน นะฮะแบบหนึ่งก็เป็นแบบหิน
อืม
นะครับแบบหนึ่งก็จะเป็นเหล็ก
ค่ะ
นะครับแล้วแบบที่สามนี่ก็จะเป็นเหล็กปนกับหิน
อืมอันไหนเยอะที่สุดคะ
นะครับ เอ่ออันนี้ตอบไม่ได้นะมันก็มีเยอะไปหมดเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละครั้งที่ตกเนี่ยนะฮะมันมันมีอะไรบ้างโดยเฉพาะในประเทศไทยก็เคยมี
ค่ะคือคละเคล้ากันไปค่ะ อืม ค่ะ
อุกาบาตตกนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
กี่ ค่ะค่ะเชิญค่ะ
นะครับ ตอนนี้เนี่ยเอ่อพอไอ้ก้อนเล็กๆมันเข้ามาเนี่ยนะฮะเนื่องจากแรงดึงดูดของโลกมันก็ตกเข้าสู่ บรรยากาศของโลกเลยตั้งแต่ระดับร้อยเมตรลงมาเลยนะฮะเมื่อเข้ามาเนี่ยมันเสียดสีกับบรรยากาศ ก็ทำให้เกิดเป็น แสงวาบสว่างเลยถ้าเป็นก้อนเล็กๆอ่ะนะฮะ
อืม
เราจะเรียกมันว่าดาวตก ถ้ามันเข้ามาเยอะๆพร้อมๆกันเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นตกลงมานะฮะเราเห็นได้เยอะๆอันนี้เราเรียกว่าฝนดาวตกที่เราไปดูฝนดาวตกเจมินิดฝนดาวตกลีโอนิด
ค่ะ
นะฮะอันนั้นเนี่ยเป็นเศษเล็กๆที่มันตกเข้ามาส่วนใหญ่มันก็ไหม้หมดนะฮะมันไม่ตกถึงพื้นหรอกครับนะฮะ
อื ม
แต่ตอนนี้ใน เมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นอย่างนี้ครับก้อนเนี้ย คาดว่ามันจะใหญ่ประมาณสักสิบเจ็ดเมตรได้นะก้อนใหญ่นะไม่ใช่เป็นเม็ดทรายนะคราวนี้สิบเจ็ดเมตรมันก็เข้ามาในบรรยากาศ
ค่ะ ค่ะ
ของโลกนะฮะเข้ามาในบรรยากาศเนี่ยมันเริ่มเสียดสีตั้งแต่ระดับประมาณสักเกือบร้อยกิโลเมตรนะฮะเริ่มเสียดสี อันนี้ขนาด มวลเท่าไหร่รู้ไหมฮะมวลประมาณสัก เจ็ดพัน ถึง
แปดพัน
หมื่นตัน
หมื่นตันใหญ่มาก
นะฮะใหญ่มากนะก้อนใหญ่มากเลยมันเข้ามานะพอเข้ามามันก็เริ่มเสียดสีกับกับบรรยากาศมันก็ไหม้
ค่ะ อืม
นะไหม้นี่ คาดว่าก่อนที่จะลงมานะฮะใกล้ๆพื้นโลกเราเนี่ยนะฮะมันมีการระเบิดประมาณสักสามครั้ง
อืมเหรอคะ
เพราะฉะนั้นไอ้ก้อน เจ็ด พันถึงหมื่นตันเนี่ยนะฮะมันก็ไหม้และระเบิดมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงระดับสูงเนี่ยจากพื้นโลกเนี่ยประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรนะฮะ
เจ็ดพันกว่าตันค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงสามสิบกิโลเมตรเนี่ยมันเริ่มมีการระเบิดอีกครั้งหนึ่งไอ้ระเบิดตรงนั้นนะฮะมันผ่านที่ตรงเมืองเชเลบินส์
ค่ะ
ที่รัสเซียนี้พอดีเลยนะฮะสูงจากพื้นเนี่ยประมาณ
รัสเซีย ค่ะ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ากิโลเมตร
ระเบิดแล้วก็กระจายซึ่งมีเศษของมันเหมือนกัน
ใช่ถ้าพอระเบิดปุ๊บกระจายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยนะไหม้หมดก่อนที่จะตกถึงพื้นจะมีบางส่วนเท่านั้นที่ตกลงมานะฮะก็มีชาวรัสเซียเนี่ยนะฮะไปเก็บกันรวมทั้งนักวิทยาศาสตร์ก็ไปเอามาวิเคราะห์ด้วยถึงรู้ว่ามันเป็นก้อนอุกกาบาตที่ตกลงมาจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมไม่ใช่ไม่ใช่สงครามแต่อย่างใด
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ขีปนาวุธไม่ใช่อะไรแต่อย่างใดนะฮะเพราะฉะนั้น
<laughs> ค่ะ
ที่ที่ที่ตกลงมานี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นก้อนเล็กๆนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะถูกเผาไหม้หมด
ค่ะ อืมถ้ามันก้อนเล็กทำไมมันถึงมีอานุภาพในการสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนกระจกแตกประชาชนได้รับบาดเจ็บเยอะขนาดนั้นคะ
นะฮะ อ่าฮะ ใช่ใช่ตอนนี้เนี่ย เอ่อคนทั่วๆไปเนี่ยก็จะเข้าใจว่าก้อนอุกกาบาตเนี่ยนะฮะมันมาตกใส่
อ่ากระทบใส่พื้นค่ะ
นะฮะบ้านเรือนหรืออะไรจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากที่เมื่อกี้ผมบอกว่ามันระเบิดที่
ยี่สิบห้ากิโลเมตร
เอ่อ เอ่อ ระยะ สูงจากพื้นเนี่ยประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ทำให้เกิดคลื่น คลื่นที่วิ่งด้วยความเร็วสูงมากสูงกว่าความเร็วเสียงเราเรียกว่าคลื่นกระแทก
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรือ shock wave นะ shock wave เนี่ยมันส่งมาถึงพื้น ขณะที่มันระเบิดข้างบนเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าเทียบเท่ากับระเบิดปรมาณูที่ลงที่เมืองฮิโรชิมาหรือนางาซากิตอนสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ
ค่ะค่ะ
อันนั้นเนี่ยจะจะจะแรงกว่าประมาณสักสามสิบเท่า แต่โชคดีนะฮะที่มันระเบิดที่ความสูงเนี่ยยี่สิบห้ากิโลเมตรเพราะฉะนั้นผลมันก็ไม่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 เท่ากับที่มันระเบิดที่พื้นมันไม่ได้ได้ระเบิดที่พื้นถ้าระเบิดที่พื้นนี่หายนะเลย
ค่ะ ความเสียหายจะขนาดไหนคะอาจารย์ถ้าสมมุติมันไม่ได้มีการระเบิดถึงสามครั้ง
นะฮะ จะมากเลย
น้ำหนัก เจ็ดพัน ถึงหมื่นตัน
โอ้ผมว่า
ถ้ามันตกลงกระทบพื้นโลกโดยตรง
ผมว่าคงเรียบราบไปทั้งเมืองเลยนะฮะ
ทั้งรัสเซียเลยนะ
ใช่เอ่อคงพื้นที่ใหญ่มากนะฮะตรงภาคกลางเนี่ยคงพื้นที่ใหญ่คงไม่ทั้งทั้งรัสเซียว่ารัสเซียใหญ่นะฮะ
ในในภาคกลาง อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โชคดีที่มันระเบิดที่ระดับสูง
ค่ะ
ประมาณสักยี่สิบห้ากิโลเมตรเพราะฉะนั้นผลของมันเนี่ยก็คือคลื่นกระแทกที่มากระแทกกับ
ค่ะ
เป็นคลื่นนะฮะไม่ใช่เป็นเป็นวัตถุแต่อย่างใดนะกระแทกกับกระจกกระจกก็แตกนะคน
ค่ะ ไม่ใช่เศษอุกกาบาต